สิพาน้องเพิ่นลอยลิ้นนะอ้อ
รู้สึกว่าโซ่ขาวๆเลยทางนี้
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับคำแสงและน้องสาวเนาะ
บ่บ่
นี่คือน้องสาว หันคือผู้สาว
สาวเลย
คือมากันสามคนเนาะมื้อนี้
มามาลำดัง
มาลิน มาลินหาดพี่น้องมื้อนี้ หาดสะเลาเนาะหาดแม่น้ำคอง นี่คือสถานที่พากรถ ครับพากรถจักร ตอนนี้เรากำลังมาหอดเนาะ เราสิลงไป เอ่อลินอยู่ลุ่มเนาะบ่อนที่ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะเป็นหาดหาดทรายเนาะ ตอนนี้เราก็ ลงมาหาด
ฮัลโหล
มากับผู้สาวเนาะ มื้อนี้นัดนัดผู้สาวมา ถ้ามีสงกรานต์เนาะปีใหม่ปีใหม่สงกรานต์นี่บ่มีที่ว่างเลยเนาะเขาจะจองหมดเต็มหมดเลย ดีมื้อนี้ Khamseng มาก็เขาบ่ได้เปิดเพลงเนาะสิได้จัดอย่างเต็มที่สิได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเต็มๆเลยสาวเต้นบ่ได้มานำเนาะสาวเต้นเพราะว่าสาวเต้นเอ่อร้านที่สาวเต้นเฮ็ดน่ะปิดอีกเนาะปิดเอ่อมีการเลือกตั้งผู้แทนของลาวเราของประเทศลาวเนาะมีการป่อนบัตรเลือกตั้งเขาก็เลยแบบระงับร้านกินดื่มเนาะร้านอันนี้ไว้ก่อนพู้นแหล้ววันที่ประมาณวันที่ยี่สิบปลายเนาะเขาสิเปิดใหม่ช่วงนี้ก็ระงับไว้ก่อนส่วนน้องรัฐเพิ่นก็เรียนเนาะเพิ่นบ่ได้เมือน้องเต้นเพิ่นเมือบ้านแล้วเนาะคิดถึงเหลือเกินเมื่อไรจะไม่ได้เจอ <coughs> มันก็เปียกหมดแล้วเอาถือเองนี่นะข้อยสิอันนี้ส่งข้อยสิเอาอันนี้ออกแต่ส่งกระเป๋ากระเป๋าข้อยเลิกเรียนแล้วก็มาเลยผู้สาวผู้สาวเอ๊ะ <laughs> ไวขนาดมือ <laughs> หือเอ้าเอาบ่ออกแมทฮะเอ้าเก็บเครื่องก่อนหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าสิได้ลงน้ำเปียกห้ำเปียกมื้อนี้ Khamseng ไปแล้วน้องรัดไปแล้วอ้าถูกเพียงเอวพูๆๆ เย็นเย็นเย็นห้ามท่านผู้ชมอ้าถูกสาว <laughs> อืมผู้สาวท่านผู้ชมเอ้ย ตุ้มหนึ่งเท่าไหร่นี่
สามสิบ
ค่าเช่าสามสิบ สหาก็ได้ติเนาะ
เออ
คนก็เด้ง
ได้ที่สิรถ
เออ <laughs> ตอนนี้กำลังปีนขึ้นหานเนาะ
ทรมานกันหลัง ยามตูพักกันพวกเขา
เออ
จับเดี๋ยวจับจับ มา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 
ตอนนี้ปีน <laughs> ปีนหาน อืมผู้สาวเข้างามเลย <laughs>
ตูสิมุนหย่อนเลยแหละ
อะไร เข้ากล่องก็แล้ว เอ้า
โอ้เซ็กซี่
อืม นี่เนาะบรรยากาศท่านผู้ชม เป็นไงเอาไปเซาเอาเนี่ยเซาเอา เอาย่างรถมาลินเนาะ อ้าถูกเซา
โอ้ยเสียดายที่ไม่ได้นุ่งสด
เป็นไงครับแจ้งสิพาเรา เที่ยวชมบรรยากาศแค่นี้เนาะ เด้ออย่าฟัง มีการสั่งเบียร์อีกได้ มีการสั่งเบียร์อีกได้ บอกกันนะสิ ให้ก็ขี้เดียดนะฮะ
ผู้สาวหลายเลยท่านผู้ชมเอ้ย ตูบได้ก็มีแต่ผู้สาวเต็มเต็ม จักหน้อยครับจังสิพาเลาะ สาวๆเพิ่นสั่งมาเรียบร้อยเลย ตำตำมะกล้วยกับอ่าเสียบเสียบเอ็นเนาะ เสียงโทรศัพท์ข้อยนี่เก็บเอาเบิดเลยนี่ เบิ่งข้อยสิไปช่วยผู้สาว จับเบิ่งกล้อง ผู้สาวลอยออกน้ำออกนอก
ไปแม่แหละ
ผู้สาวลอยออกนอกหั้นเข้าบ่เป็นสิไปช่วยนี่เอาจับกล้องนี่ สิเป็นพระเอกสิสิเป็นพระเอกจักบาท
แกงลงน้ำเลยโลด แกงลงน้ำเลยเขาสิเป็นพระเอก
เขาว่ากินตำกล้วยบ่ค่อยมัก มึงกินหรอวะ มึงเคยมักอยู่
เอ้าเรื่องกินน่ะสุดยอดเลย
คักแล้ว
กินเอากินเอาเนาะบ่ห่วงจะเบิ่ง กล้ามเป็นมัดเป็นมัด อืม
ถ่ายคลิปบ่
บ่ หาข้าวแถวผู้บ่าว
ตอนนี้เราเห็นผู้สาวจมน้ำเนาะ
ว่าวต้มน้ำคือกัน
อ่ะรูปแม่
สิไปช่วยผู้สาว
มันเหมือนเนาะ พาผู้สาวนั่ง
ไปซอยผู้บ่าวต้มน้ำ
<laughs> ใช่ผู้บ่าว
เขายืนอยู่ <laughs> เขาบ่ได้จมน้ำ
ผู้สาว สาวผู้บ่าวโอ้มาเป็นคู่เป็นคู่เสียหลายเด้บ่มีคู่นำเขา
โอ้ยเป็นโยมเป็นเหียอยู่ สะอ่อนพี่น้อง
เว้าแต่หมู่กิน
น่ารักเลย
ตัวเอง
เฮาเฮาไปกลางน้ำแล้ว
เด้ตอนปลาแดก โซเบิ่ง ย่างแต่เช้าบ่ทันซ้ำเอาแหม เอาปาก เอา เหี่ยเบิดเดะบ่วงก็มีเอ้า
โฟกัสอยู่บ่
อื้อหือ
อ่ะเป็นเจียวเปียกพอ
มีแจ่วขี้เนาะ
อืม เอ้าไม้ข้อยไปไสล่ะ เอาไม้ แนมเบิ่งหลายคืออยากได้โทรศัพท์ใหม่เนาะ เอาโทรศัพท์ใหม่บ่
ฟังเขาหน่อยดิ ฟังเขาหน่อย
เออตัดตัดภาพมาที่กูมาเพื่อยังเด้
เออเจ้าป้อนคอยแล้วก็อวยอวยกล่องมาทางนี้เด้อ แบบนั่ง นั่งจิบอยู่ผู้เดียวในเศร้าๆเออแบบว่าแบบแบบมาบ่มีครู
ชิว
หนึ่งสอง <laughs> สายตา
ให้โปรโมทให้บ่โสดบ่นี่
ๆอย่าง อย่างหน่อยแฟนเขาก็แนมมึงเฮาอยู่
บ่ โสดบ่นี่ สิโปรโมทให้
โสด เด้แฟนเขาก็แนมมึงเฮาอยู่
โอ้ย <laughs>
นั่งแนมแต่แฟนเขาเอ้า
สาม ผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งต้องมีหมกหนึ่งนะที่ขี่ข้างในนะ
<laughs> จะเป็นของเฮา
มาเด้อกินเบียร์ได้
เบียร์บ่ดาวเด้อ
เบียร์ไทย เบียร์สิ
มันสิเป็นเบียร์อันนั้นนี่
สาธุ จะจะพาท่านผู้ชมเลาะเลาะเบิ่งผู้สาวแถวนี้เนาะ
ไปซื้อยางรถ บ่จักเก็บเลยเนี่ย
หมดแล้วบ่ได้เลย เจ้ากะว่าหมดแล้วบ่ได้เลย
จ่ายไปได้แสนบาท
ฮะ
จ่ายไปได้แสนปลาย
อิหยังสิฮอดแสนปลายฮอดบ่วะ
เอ้า จบก็ห้าสิบก็ซาวพันก็ซาวพันเบียร์ก็ป๋องหนึ่งสิบพัน ก่อน
หมดไปเลยสามร้อยปลายเนาะสี่ร้อยเนาะ นั่นน่ะ หมดไปสี่ร้อยกว่าบาท แต่ว่าหลายนี่ สองสามอย่าง
ไปช่วยผู้เอาเนี่ย
กูบอกสิจมน้ำ
โดดเลิศแล้วแหละ
บ่อยากเป็นคนดีปานใด ซอยบ่
หยุด
เอาอีกเอาอีดิมโทรมาเว้ย
หยุด
เอ้าผู้บ่าวจมน้ำแล้ว
เขาบ่ไกลแล้ว
<laughs>
เตรียมสิโดดคุบอยู่ตรงนี้กะ เอามาไกลๆมันก็โดดใส่เลย อิหยังวะตัวนี้
โอ้ยพันในเด็กอะวะเนาะ
ตอนบักนาว น่าฮักไอ้สาวเบิ่งเบิ่ง ผู้สาวน่าฮักเบิ่ง บ่เห็นเนาะซูมไกล นี่คนน่าฮัก น่าฮัก ผู้สาวงาม ท่านผู้ชมเสื้อชมพู
ได้บ่เสี่ยวฮะไปหอนบางหันว่า ไป ทางพยาน
โอ้ย ใส่ท่านผู้ชมเบิ่งอันนี้เออ
เจ้าเบิ่งนี่สองคน คอยกี้แล้วก็ผู้บ่าวสองคน
ใส่ท่านท่านท่านผู้ชมเบิ่งเสื้อเสื้อสีชมพู
เมียเขานั่งอยู่ประจำ
เออ ตัวบวชนี่เขาสิเหี่ยใส่บ่นอน
เฮียนเฮียนผู้สาวใหม่
อ้าวมันบ่ออกสามารถสิดึงออก
โดนเอาตัวผม
แบตเขาบอก แบตก็ไม่ไปเอา กลาง ทางดังเด้ออันเด้
คม ไฟไหม้
ย่างมือเดียว เก็บกับว่าซอย
ตอนนี้ก็ทำการ เจกตอนปลาร้า
ปลาแดกว่าปลาแดก
เออปลาแดกนั่นแหละ
บอกเฮียว่า
มีมีมีอันนั้นอีกมีการเซาเก็ตออกอีก
เดี๋ยวลองสด เชีย
ชนชนแจ่วชนปลาแดกชนตอนปลาแดกเอ้าเฮ็ด
ต้องคุย มีกลาง
กล่องก็คือหมัววะ
เช็ดได้นี่
เอ้ากินโลด ว้าย ดูตอนปลาแดกดูอาย
โอ้ย
แอะเอ้อ
คนในแม่ คนงามคนด
<laughs>
ข้อยก็กินบ่เป็นปานใด
อ
ผู้สาวเนาะ
ผู้บ่าวเลยเนี่ย
ผู้บ่าวบ่นี่ โอ้ลืมเนาะ
โสดนะฮะ
ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวเพิ่นโสดเนาะ ตอนนี้เราก็สิได้ลงลิ้นน้ำเนาะ ไปเช่ากงรถมาเลย
ว้าว <laughs> ผู้สาวผู้สาว
มันเดินไปใช่ไหม
เอาลิ้นไหมเลย เอ้า
จะมานอนบ้านมัน
ผู้สาวเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเนาะ แล้วก็ห้าโมงห้าโมงเย็นนี่แหละ ตอนนี้ก็ลงมาลิ้นน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว
เอา <laughs> พาน้องพาน้องไปลิ้นหนองเนาะ เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ครูวานเนาะนะ นี่ก็ครูวาน
ขึ้นที่เลยโดดโดดขึ้นโดดแก่น สาม ว้าวผู้สาว สอง สองหนึ่ง
โอ้เซ็กซี่เนาะ
อันตรายอันตราย
แต่
<laughs> เห็นอยู่ป่ะ
โอ้บ่หานถ่ายเขาปานใด
นี่ก็สิค่ำแล้วเนาะเพิ่นก็แบบ คนเข้ามาลินก็เมื่อเมื่อไก่สิเบิดแล้วยังคนบ่หลายดอก พอดีลิ้นม่วนซั่นนี่ อยากอยากหนาวๆหน่อยหนึง หนาว
ว้ายไปวางกอกซ้ำ โอ้สองคู่เลยเนาะมื้อนี้เนาะ
ไปคืนดิดิดิเลยเอาตูนขึ้นอีก
<laughs>
<laughs> สิพาน้องเพิ่นลอยลิ้นนะอ้อ
รู้สึกว่าโซ่ขาขาวเลยทางนี้
ไป หมด
โอ้
<laughs>
โอ้ บรรยากาศดี เออ
หนาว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 
บรรยากาศดี
ไปว่าอะไรกงโดนไปเอากงโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหมดเด้อ
อืม
<laughs> ที่กลเงื่องอยู่ใต้เลย
ไปว่าอะไรกงโดนเขาหา
อันนี้ตัวนี้
บ่
ตัวนี้ ตัวนี้
กงโดนตกไปอามาเด้
ตัวนี้
แม่นซะบ่
เออ ตัวนี้ของเขาเอาขึ้นไว้
หนาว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 ท่านผู้ชมไปไปพอแล้วหนาวหนาว
คือว่าเขียนใส่ว่า
เบิ่ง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 
ทางนี้ก็มาถามหากรุงเบง
<laughs>
บ่มันเสียของเขาอันนี้ไหลค่ะค่ะก็ตัวน่ะค่ะไปเอาของเขา
บ่บ่ได้เสียหรอกในสองอันนี่แหละ
หันไปเอาเนี่ยมันสิไหลไปหา
ต้นหนักของไทยวะ
ไปไปลอยลอยน้ำไปเอาเอากรงเบง
นี่จะบ่ฮู้
นี่นี่นี่ตัวนี้นี่ต้นตัวนี้นี่อันนั้นเอาไว้
แม่บ่
สีแดงนี่นะตัวเขียนส่วนเลิฟ
แม่เอ้ยหนาวหนาวอยู่เวียดแล้วบ่ได้เล่นเนี่ยนี่อยู่เวียดแล้วหนาวเอาปิดพอแล้วเออ
จนจนได้ปลาถิ่มเนาะสองอัน
<laughs> มื้อหน้ามื้อหน้าใช้มันใส่อันหยังวะบิกินี่บิกินี่มาเนาะมื้อหน้าเนาะนัดกันดีๆเนาะ
เสียหายสวดหน้าสวดหลัง
ผู้สาวยิ้มจังกว่าอีหลีฮะเสือเลือเสือลายเขายิ้มจังกว่า
ใช่
พูนเสือลายพี่น้อง
โอ้เห็นบ่
อ๋อโทยกเบี้ยอีก
เห็นว่าเสียดาย
ยกเบี้ยอีก <laughs>
อ้าวพวกนั้นไปใช่ไปไหน
หาเอื้อยมันยาเราไปไสล่ะเราเมื่อบ่
อ่ามันไปเอาร้านนี่คอยผู้หนึ่ง
อืมเฮาก็บ่เว้าหยังหลายเนาะสิได้โอ้ยหนาวนะเลยเบิ่งเบิ่ง
อย่า
เบิ่ง
เกิดมีมวยกลางน้ำ
เบิ่งนะเสือมันหยานหมดเลยนี่
โอ้ยสิโต๊ะ
เออว่างพี่จับแขนกันว่างดิเลย
จับเด้อ
โอ้ยสิขึ้นอีหยังจังได๋อันนี้เซาะเอาเนี่ยเบิ่ง เฮาก็สิบ่ว่าหยังหลายเนาะเฮาก็สิได้มาปิดคลิปเนาะ ถ่ายรายการแหละก็บ่มีหยังหลายฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้ Khamseng แหน่เนาะ พอสิได้ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อยากให้เฮ็ดหยัง ทำหยังก็ให้คอมเมนต์มาเนาะคลิปหน้าเราสิได้เฮ็ดตามคำขอของ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ บาย
เอาเฟซก็ขึ้นหน้า หน้าอันนั้นได้ไหม
<laughs>
เมื่อก่อนเมื่อก่อน หนาวหนาว ไปเต้
แค่มาเนี่ย